ครับเพื่อนๆ การเดินทางของผมก็มาสิ้นสุดลงที่ สถานีขนส่งมุกดาหารนะครับ หลังจากที่ ออกเดินทางจาก รังสิต หลังจากที่ไปทำธุระแล้วก็ พักแล้วก็เยี่ยมเพื่อนๆที่ รังสิต คลองสามนะครับ เป็นสถานที่ทำงานเก่า ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง บ้านที่จังหวัดมุกดาหารโดยสวัสดิภาพครับ เดี๋ยวให้เพื่อนเพื่อนชมบรรยากาศ ตรงสถานีนิดนึงนะครับ แล้ว ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ ที่รังสิตทุกๆคนนะครับ ที่ให้ความเป็นกันเองเหมือน เหมือนเดิมครับ มีโอกาสก็ จะแวะไปเที่ยวอีกทีครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ที่ บริเวณขนส่ง ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ มันก็จะมีโซน รถรับส่งที่ข้ามไปจังหวัดที่ข้ามไปสะหวันนะเขตด้วยของประเทศลาวนะครับ แล้ว เจอกันอีกทีในการเดินทางครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับ